หลายๆ คนน่าจะเคยมีประสบการณ์นะคะ ที่ผู้ชายก่อนที่จะมาเดทรู้สึกมั่นคงกับเราสม่ำเสมอมาก แต่พอมาเดทกันแล้วเขากลายเป็นคนที่สับสนคิดวกวนคิดแล้วคิดอีกแบบนี้ค่ะ สัญญาณที่ปนๆกันแบบนี้มันแปลว่าอะไร เออ เรามาดูกันวันนี้พี่นำความนี้ความรู้นี้มาแชร์ให้น้องๆฟังนะคะ เราจะได้รับรู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ข้อแรกเลยนะคะ เขาต้องการคุณแต่เขาไม่คิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณค่ะ ข้อนี้คือให้คุณเดินออกมานะคะ อันนี้คือผู้ชายที่สับสนอย่างแท้ทรูค่ะ เขาไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน เพียงแค่ว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเขาที่เขาจะต้องแบบมันมีคู่มีมามี partner แต่เขาไม่ได้อยากรับผิดชอบใครนะ ข้อนี้คุณเดินออกมาได้เลยค่ะ ถ้ามีการสับสนเกิดขึ้น ผู้ชายจะมีเป็นเรื่องของ logic คุณก็รู้ เขามีภาพในหัวอยู่แล้ว ภาพในหัวของผู้ชายคนนี้คือความสับสน คือความที่ฉันไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตดีเนี่ย อันนี้คุณเดินออกมาได้เลยค่ะ เพราะขืนคุณอยู่คุณก็เหนื่อย ข้อต่อไปค่ะ เขาต้องการคุณแต่เขาไม่คู่ควรกับคุณอ่ะคุณควรเดินออกมาอย่าไปตีความมันน่าปวดหัวค่ะ บางทีผู้ชายก็พูดว่าคุณดีเกินไปอ่ะ คุณดีเกินไปเห็นไหมพูดแล้วน่าโมโหก็คือว่าตรงเนี้ยอืม คือถ้าเขาส่งสัญญาณเอ่อ I want you but อันนี้คือคุณอย่าแสดงอาการโมโหนะระงับตัวเองให้ได้ แล้วก็เดินออกมาค่ะ เหมือนข้อแรกเลย เออ ข้อต่อไปค่ะ เขาต้องการคุณแต่เขาไม่สามารถมีคุณได้ อันนี้พอเข้าใจได้ เพราะอะไร บางทีเขาอาจจะไม่แห้งไม่ขาดกับคนเก่า เขายังไม่ได้หย่ากันแค่เขาแยกกันอยู่ชั่วคราว หรือเขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับลูกหนี้สินต่างๆ ที่เขามีกับครอบครัวเก่าเขา หรือภารกิจที่เขาต้องดูแลพ่อแม่ อะไรพวกนี้ค่ะ ข้อนี้พอเข้าใจได้ แต่ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยไม่ไม่ไม่เข้าใจค่ะ อันนั้นคือผู้ชายที่สับสนจริงๆ แต่ข้อสามข้อสุดท้ายเนี่ยที่เขาไม่สามารถมีคุณได้เนี่ย เรื่องเงินเรื่องสถานภาพเรื่องอะไรพวกนี้มันนาทีสุดท้ายมันก็ทำให้เราเสียเวลาค่ะ